สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda Civic sb4 ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ น่าจะเป็น Civic ตัวแรกที่เข้ามาขายในเมืองไทยเลยนะครับ เครื่องคาบิว หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ สี่ สปีด ตัวถังสวยครับ รถทรงดีไม่มีผุ ภายในยังสะอาด เจ้าของดูแลรักษาดีอยู่พอสมควรนะครับคันนี้ ล้อกระทะขอบ สิบสาม เดิม ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ ครับ ดอกยางหนา ช่องแอร์บนคอนโซลหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ครับ ใครสนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ ออกแนวเรโทรไปแล้วครับ ดูรถได้ที่สนามบินน้ำซอยนนทบุรี สามสิบสาม หรือสนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ